สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราเพิ่งกลับมาจากทำธุระที่นครนายกนะคะ เราอยู่กันที่คลอง 12 ขาเข้านะคะ เรามีร้านแนะนำเป็นร้านไส้กรอกอีสานที่เรามากี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ต้องมาซื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ไปค่ะ นี่นะคะร้านก็จะอยู่ในปั๊มนะ อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามปั๊มดีกว่าเนอะมีถนนกั้นอยู่ตรงนู้นปั๊ม วันนี้มีเปรี้ยวไหมคะ หนูเอาเปรี้ยว 30 ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่ทุกครั้งมาจะต้องมาซื้อนะคะ อร่อยมาก
ซ้ายสุด
ซ้ายสุด
เอาหรอปะ
ไม่เอา เราซื้อมาแล้วนะคะ 30 บาท วันนี้เราซื้อมา 30 ปกติเราก็ซื้อประมาณ 30 บาท 40 แต่เคยซื้อ 40 แล้วมันกินไม่หมด อันนี้นะคะ วันนี้เรามาแบบเปรี้ยวๆนะคะ ถ้ามาค่ำคือจะหมดนะคะ เปรี้ยวจะหมดก็จะเหลือแต่ธรรมดา นี่นะคะ นี่หนึ่งลูก ตามด้วยพริก ตามด้วยผัก ลูกอันเนี้ยเปรี้ยวสะใจมากนะ ตามด้วยพริก ตามด้วยผัก แนะนำว่าถ้าเป็นลูกเล็กๆแบบนี้มันจะเปรี้ยวอร่อยกว่าอันที่เป็นไม้แบบลูกกลมๆใหญ่ๆนะคะ ไปแล้วค่ะ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย มาสั้นๆ อยู่ตรงปั๊มปตท.คลอง 12 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ มาได้เลย มาเลยค่ะ บาย